มีชุดเครื่องเสียงคาราโอเกะไซส์กันหรือยังนะครับพี่ๆน้องๆคลิปนี้ผมก็จะนำเสนอชุดคาราโอเกะสองคูณสองนะครับวันนี้ผมเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะครับเป็นเพลงพี่เสกโลโซนะครับก็ตัวเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับวันนี้ก็เห็นหลายๆคลิปคอมเมนต์มากเลยนะที่ถามสอบถามกันมาเฮ้ยบอกว่าเสียงดีเฮ้ยทำไมไม่เห็นแบบว่าเปิดเสียงให้ฟังเลยอะไรอย่างนี้นะครับคลิปนี้ก็เลยมาเปิดเพลงให้ฟังเลยเป็นยังไงล่ะครับพี่ๆน้องๆก็สนใจก็ตัดสินใจเอาเองนะครับเบสที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นเบสสิบห้านะครับ เค ดับเบิลยู หนึ่งห้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นหกคูณหก อาร์ ซี เอฟ นะครับสองตัวแล้วก็มาพร้อมเสาปรับได้แล้วก็มิกเซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ที่คุณลูกค้าใช้นะครับตัวนี้ที่คุณลูกค้าเล่นเซตนี้เป็นระบบ mono นะครับเฮ้ไม่ใช่นะครับเป็นสเตอร์นะครับพี่ๆน้องๆนะครับก็สเตอร์ก็สามารถแยกซ้ายขวาเป็นอิสระได้เลยนะครับถ้าเป็น mono มันก็จะไม่สามารถแยกซ้ายขวาเป็นอิสระได้นะครับตัวนี้ก็คือสายสัญญาณนะครับตัวนี้ก็เป็นแอมตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็สามารถเซตโปรแกรมได้ถึงห้าโปรแกรมเลยนะครับว่าเราจะตัดเบสตัดกลางแล้วแต่พี่ๆน้องๆจะเซตไว้ได้ที่ห้าโปรแกรมก็สามารถเรียกไซส์ได้เลยนะครับตัวนี้ก็คือสายสัญญาณที่แยกออกจากมิกเซอร์นะครับตัวนี้ก็คุณลูกค้าว่าจะไปวางอ่าห่างกันเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่นะครับก็เลยแบบว่าสั่งยาวไปเลยนะครับตัวนี้ก็ ยู เอส บี นะครับตรงนี้ก็สามารถตัดค่าต่างๆของเบสพวกความถี่ได้เลยนะครับพี่ๆน้องๆตัวนี้สามารถตัด cross ได้ในตัวนะก็มีบลูทูธอยู่ในตัวนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องกดตุ่มซ้ายตุ่มขวานะครับพี่ๆน้องๆนะสามารถเชื่อมต่ออ่าบลูทูธเป็นแบบว่าอัตโนมัติได้เลยนะครับพี่ๆน้องๆตัวนี้ก็สามารถลิงก์นะครับตัวนี้ก็สามารถลิงก์ไปอ่า in out ได้เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถลิงก์แอมไปได้เรื่อยๆนะครับพี่ๆน้องๆนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ power ก็ channel ละแปดร้อยนะครับพี่ๆน้องๆนะ channel ละแปดร้อยนะขับสิบห้าเราก็เต็มอิ่มนะครับพี่ๆน้องๆตัวนี้ก็สายกลางนะครับกลางอยู่ด้านล่างนะครับกลางอยู่กับสายไฟเข้านะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือลิงก์กลางเลยนะครับไม่ใช่แบบว่ากลางลิงก์กลางนะครับพี่ๆน้องๆนะถ้าเป็นสเตอร์ก็ต้องแยกเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็น mono ก็จะเป็นเบสลิงก์เบสนะครับกลางลิงก์กลางนะครับตัวนี้ก็เป็นลิงก์ไปอีกใบที่เป็น passive นะครับพี่ๆน้องๆสามารถขยับขยายเป็นสี่คูณสี่ได้เลยนะครับในอนาคตข้างหน้าที่อยากจะขยับขยายนะครับก็ซื้อ passive ไปอีกสองใบก็ซื้อกลางไปอีกสองใบก็จะเป็นสี่คูณสี่ได้เลยนะครับพี่ๆน้องๆก็สามารถแบบว่าเล่นซ้ายขวาเป็นอิสระได้เลยนะครับเพราะว่ามันยังเป็นสเตอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆนะตัวนี้ก็ตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับผมเลยอยากมาแนะนำพี่ๆน้องๆว่าเฮ้ยมันดีจริงนะครับผมเลยมาแนะนำนะครับพี่ๆน้องๆนะถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กด love นะครับก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ